สังคมสร้างสรรค์ด้วยปัญญา Infinity Inspire
ถวายพระราชสมัญญาพระมารดาแห่งไหมไทยแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ปฏิเสธอยู่เบื้องหลังต่อต้านรัฐบาลย้ำให้ทุกคนร่วมกันลดปัญหาบ้านเมือง อุบัติเหตุรถไฟตกรางที่สเปนมีผู้เสียชีวิตเกือบ100 คนแล้วติดตามในข่าวภาคค่ำคืนนี้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์เสนอ นักคิดตะลุยอาเซียน
สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการนักคิดตะลุยอาเซียน ทุกเย็นพฤหัสบดีแบบนี้มาเจอกันได้ผ่านทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับกับเรื่องราวของรายการที่เราจะพาน้องๆทุกคนในห้องส่งแห่งนี้นะครับรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยไปตะลุยกันครับไปเรียนรู้เรื่องราวของอาเซียนวันนี้ทั้งสองคนครับให้ไปขนไปชวนน้องๆกันมากันทั้งสองทีมนี่ จัดหนักไหม
จัดหนักเลยค่ะ
ฮานุล่ะ
น้องๆเนี่ยนะคะเขามาจากโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคารค่ะ
เยี่ยมมากโอ้พร้อมเพรียงกันมากเลย
มี love love ด้วยฮะ
เป็นไงล่ะเธอหนาวหรือเปล่า
ผมไม่หนาวฮะเพราะว่าที่ผมคัดมานี่คือระดับเมฆขิงขิง
คือยิ่งกว่าเทพ
ใช่ฮะ
คือเป็นเมฆ
เป็นเมฆขิงขิงโรงเรียนสายน้ำทิพย์ครับ
กติกาการแข่งขันทางรายการจะมีคำถามเกี่ยวกับชาติในกลุ่มสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ โดยแต่ละคำถามจะมีตัวเลือกกไก่ขอไข่คอควาย จากดารานักคิดทั้ง 3 ท่าน ผู้เข้าแข่งขันสามารถเลือกคำตอบได้ตามต้องการ เมื่อเล่นครบทั้ง 4 คำถาม ทีมใดมีคะแนนจากการเลือกข้อที่ถูกต้องมากที่สุด ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะ รับทุนการศึกษาพร้อมเกียรติบัตรไปทันที
มาเลยมาที่โรงเรียนนี้กันก่อนดีกว่ามีใครมีติวมีซ้อมมาบ้างไหมครับก่อนจะมารายการนี้
คำทักทาย อาหารของประเทศสกุลเงิน
เอาถ้าอย่างนั้นพี่อาร์มอยากรู้ว่าคำทักทายของเวียดนาม Xin chào chào คือสวัสดีใช่ไหมครับอ๋อ สิงคโปร์ อันนี้คือทางด้านจีนใช่ไหมอ้าวถ้าไปอินโดล่ะครับ Selamat siang โอ้โห
เป็นไงคะ
ยอดเยี่ยมมากครับอ๋อ เชื่อแล้วว่าเขาตอบได้ก่อนที่เราจะมาดูคำตอบนะครับแล้วก็พาทุกคนไปสนุกกันกับเรื่องราวความรู้ที่ทำให้ทุกคนนั้นรู้จักกับอาเซียนเพิ่มมากขึ้นมาดูกันก่อนครับว่าวันนี้กูรูทั้ง3ของเราได้แก่
พี่จิ้มชวนชื่น พี่เขาว่าไปมาหมดแล้วเกือบทั่วโลก ดารันทิตกวิน หรือพี่นุ่น คุณแม่ยังสาวที่พกความรู้มาเต็มเปี่ยม จักกระบุ๋มเชิญยิ้ม ตลกมาดทะเลนที่ใครเห็นเป็นต้องอมยิ้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทางรายการเนี่ยติดต่อบอกว่าขอให้นำความรู้ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย บอกน้องๆกันด้วยทั้งสองทีมเลย
เลือกถูกคนแล้วล่ะครับ เพราะว่าผมนี่นะไปมาหมดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นนรกสวรรค์หรือดวงจันทร์ไปเหยียบมาหมดแล้ว
เกี่ยวกับ AEC ยังไงคะเนี่ย
ผมเนี่ยไปมารอบด้านหมดแล้วใน AEC ในอาเซียนของเราเนี่ยฮะ
ไปหมดแล้ว
AEC มีกี่ประเทศคะ ไปมาแล้วต้องตอบให้ได้มีกี่ประเทศคะ
อันนี้คือแบบว่าจะลองเชาไงจะลองความรู้ไง
แล้วรู้ไหมคะ
รู้สิไม่รู้จะนั่นไงคุณว่ามีอะไรบ้าง
มีกี่ประเทศ
ผมเนี่ยจะถามคุณคุณรู้จริงหรือเปล่า คุณรู้จริงหรือเปล่ามีอะไรบ้าง
เอาตกลงว่านี่อันนี้ลองชาว
คุณจะลองผมใช่ไหมล่ะคุณคิดว่าผมไม่รู้ใช่ไหม
ดิฉันจะลองชาวคุณแต่คุณลองถามดิฉันดูด้วยเหรอ
ใช่ผมอยากจะรู้ว่าคุณมาถามผมเนี่ยคุณรู้หรือเปล่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับเอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยทั้ง3ของเราจะเป็นกูรูครับวันนี้ครับยังได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากตัวแทนนะครับท่านนักวิชาการจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับที่จะมาอธิบายและบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจกับอาเซียนให้เราติดตามฟังด้วยครับเรียนเชิญครับ
ดร.สุธิดาจำรัดนักวิชาการจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
อาเซียนเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในอีก 2 หรือ 3 ปีข้างหน้านี้นะครับแต่ว่ามันเคยเกิดขึ้นแต่ในแง่ที่ว่ากีฬาก็คือ ตัวซีเกม
จริงๆแล้วกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยนะคะมีมาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะเข้าร่วมเป็นประชาคมอาเซียนนะคะก็คือจะมีการสร้างความร่วมมือเนี่ยในหลาย ๆ ด้านนะคะในปี 2558 ค่ะตัวอาเซียนที่พูดถึงบ่อยๆเนี่ยนะคะประกอบด้วยประชาคมนะคะการเมืองและความมั่นคงอาเซียนนะคะเสาที่ 2 ก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือที่เราเรียกว่า AEC นะคะแล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนค่ะก็จะมี 3 องค์ประกอบ
ซึ่งก็หมายถึงว่าเป็น 3 องค์ประกอบหลักหรือว่า 3 เสาหลักที่ทำให้ทุกประเทศเนี่ยได้มองเห็นถึงคุณค่าในแต่ละเรื่องอย่างสำคัญเท่าเทียมกัน
ค่ะก็คือรวมเป็นประชาคมอาเซียนนั่นเองค่ะ
ครับผมเอาละครับแต่งั้นวันนี้ครับน่าจะพร้อมกันแล้วที่เราจะมาพาน้องๆทุกคนครับทั้งที่นี่และน้องๆทางบ้านครับไปสนุกกันมาดูกันครับว่าข้อแรกของเราพาไปที่ใดในอาเซียนครับ
ประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม นอกจากจะมีรายได้หลักจากการเกษตรกรรม หรือภาคอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งทอ หรือการส่งออกน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนใต้ของประเทศแล้ว รายได้อีกส่วนที่มีความสำคัญ และเป็นความภาคภูมิใจนั่นก็คือ การส่งเงินกลับบ้านของชาวเวียดนามโพ้นทะเล ที่อาศัยอยู่ยังประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งมีมูลค่าเฉลี่ยต่อปีสูงถึง 7,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งบ่งบอกถึงความรักชาติของคนเวียดนามได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่หากมองถึงเศรษฐกิจพื้นฐานในประเทศเวียดนามนั้น ก็หนีไม่พ้นการค้าขายในตลาดของชุมชน ซึ่งเมื่อเรามาที่ตลาดดงสวอน ตลาดค้าขายส่งที่มีชื่อเสียง และใหญ่ที่สุดในนครหลวงฮานอย เราก็ได้พบกับเจ้าของสิ่งนี้ เอ แล้วมันคืออะไรครับเนี่ย
มันคืออะไรกันครับเนี่ยเคยเห็นไหม
เครื่องตวงครับ
เครื่องตวง มันทำงานยังไงอะครับ
ก็เอาแบบ ห้อยของครับห้อยผักอะไรอย่างเงี้ยครับไว้คนละข้างครับ
เหมือนชั่งน้ำหนักชั่งผักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนอื่นมีคิดเห็นแตกต่างไหมครับ
ปิ่นปักผมค่ะ
ปิ่นปักผม เมื่อกี้เห็นบอกมีคิดต่างอีกหนึ่งคนด้วย เราคิดว่ามันคืออะไรครับ
น่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง
อุปกรณ์ตกแต่ง
เอาไว้แขวนตามผนังบ้าน
นั่น อุปกรณ์มากรรม
เอาละสิมาดูกันดีกว่าครับว่า แล้วงานนี้กูรูของเราทั้ง3ครับผม จะมาบอกว่าไม่ใช่จริงๆแล้วสิ่งนี้มันคืออะไรพี่จิมครับ
มันคือตาชั่งครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ในเวียดนามยังมีการหาบเล่อยู่นะมีการหาบเล่ยังหาบเล่ขายของหวังว่างยังเต่าฮัดดัดมัมเดโย
นี่ภาษาเขาเหรอคะ
เพราะใช่เขาต้องตะโกนขายของไปเรื่อยแล้วคิดดูการเดินของเขาเนี่ยจะเดินเป็นหลักแล้วเดินจากอำเภอหนึ่งไปอีกอำเภอหนึ่งเดินไกลมากนะฮะเดินไปไกลเนี่ยมันจะเหนื่อยใช้ตาชั่งโบราณเนี่ยตาชั่งโบราณเนี่ยมันจะเบาแล้วก็มีราคาประหยัดกว่าตาชั่งแบบใหม่แพงและหนักไม่เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าหาบเล่ครับ
โอ้โห
ผิดค่ะ ไม่ใช่เลยมันไม่ใช่จริงๆแล้วนะคะมันคือ กุญแจเทศกิจ งงอะสิงงกุญแจเทศกิจทำหน้าที่อะไรเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ทั้งหลายเนี่ยเขาต้องการใช้พื้นที่มาขายใช่ไหมคะมันก็คือเหมือนกับว่าเป็นการขออนุญาตเทศกิจก่อนแล้วทีนี้เทศกิจจะรู้ได้ยังไงว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนขออนุญาตแล้วก็เลยจะต้องมีกุญแจอันนี้แหละมอบไว้ให้วิธีการจะดูว่าคนไหนกุญแจจริงกุญแจปลอมเวลาวันดีคืนดีจะมีการมาตรวจนะคะก็ต้องใช้กุญแจอันนี้ที่ได้รับไว้เนี่ยเสียบเข้าไปในบล็อกเป็นการทดสอบว่า กุญแจนี้จริงหรือปลอมได้รับการอนุญาตแล้วหรือยัง
อ๋อ
เพราะมันคือกุญ
โอ้โหผมถามจริงๆเนี่ยพี่เอาอะไรคิดกันนะเวียดนามมีเทศกิจไม่มีมีเมืองไทยเมืองเดียวที่มีเทศกิจคอยจับแม่ค้า
เขาอำนวยความสะดวก
เอาของคุณก่อนเอาของคุณก่อนของคุณคิดว่าคือ
ที่ถูกต้องครับผมนั่นก็คือ นาฬิกาแดดครับผม
นาฬิกาแดด
ประเทศเวียดนามน้องๆฟังนะครับประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่อนุรักษ์นิยมครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพ่อค้าแม่ขายส่วนใหญ่เนี่ยยังใช้นาฬิกาแดดเพื่อบอกเวลาแล้วก็สามารถวางขายของได้ เพราะประเทศนี้มีกฎระเบียบในการวางขายของครับผมมีกฎระเบียบในการค้าขายเลยต้องใช้นาฬิกาแดดที่ถูกต้องคือ นาฬิกาแดด
โอ้โห ใน3ตัวเลือกนี้มีถูกต้อง1ข้อแต่น้องๆทั้งหมด50 คนตรงนี้จะสามารถจะเลือกคำตอบถูกต้องได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วคิดวิเคราะห์และ เลือกครับ เอาละสิครับจะเป็นข้อไหนไปดูว่าน้องๆเลือกเชื่อกูรูท่านไหนครับ เอาละสิครับมาดูกันดีกว่าครับถ้าหากว่ากอไก่ น้ำเงินนำไปเลย ถ้าว่าเป็นขอไข่สีแดงจะขึ้นนำนะครับ สิ่งนี้คืออะไรครับ
และเจ้าสิ่งที่เห็นอยู่นี้นั่นก็คือตาชั่งนั่นเองครับ โดยแม่ค้าบางส่วนที่ยังใช้ตาชั่งแบบนี้อยู่ ก็มักจะเป็นแม่ค้าหาบเร่ขายผลไม้ที่มีน้ำหนักไม่มาก เพราะตาชั่งแบบนี้ใช้ชั่งน้ำหนักที่ไม่เกิน 5 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ เรียกว่าพกสะดวกช่วยทุ่นแรงในการขายของไปได้เยอะเลยแหละครับ แถมยังเป็นเสน่ห์ที่ยังคงพบเห็นได้ไม่ยากในเวียดนามครับ
พี่จิ้มมีอะไรจะบอกคนอื่นไหมครับพี่จิ้มครับ
ช่วงนี้ขอไม่คุยกับใครได้ไหมขอเก่งก่อนได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นมาลองถามด็อกเตอร์กันก่อนดีกว่าครับเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วในเมืองไทยนี่มีบ้างไหมครับ
ก็เป็นตาชั่งโบราณนะคะก็อาจจะมีอยู่แต่ว่าคงไม่นิยมใช้แล้วนะคะความสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการชั่งตวงวัดนะคะก็คือเมื่อเราเปิดเสรีการค้าอาเซียนแล้วเนี่ยนะคะระบบการชั่งตวงวัดต้องมีมาตรฐานแล้วใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราค้าขายกับคนอื่นเนี่ยนะคะมันก็ต้องเกิดความเป็นธรรมกับผู้ซื้อและผู้ขายไม่ว่าจะเกิดการชั่งนะคะการตวงปริมาตรปริมาณน้ำหนักมวลต่างๆเราต้องมีมาตรฐานด้วยจึงจะเป็นที่ยอมรับนะคะในกลุ่มประเทศต่างๆรวมทั้งอาเซียนของเราด้วยค่ะ
ครับ ครับ เป๊ะ ก็ถือเป็นรายละเอียดที่พวกเราทุกคนควรรู้นั่นเองนะครับขอบคุณดรนะครับ เรามาดูของจริงกันดีกว่า
นี่
มีครับมีครับนี่นะฮะคือที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ครบชิ้น นี่เรามีส่วนของตัวมะม่วง5 ขีดครับ
อ๋อค่ะ
นำมาใส่เข้าไปแบบนี้นะครับการ
ต้องเลื่อนมา
เลื่อนมานะครับ
อ๋อต้องเลื่อน
อ๋อ
แบบนี้นะครับ
บอกแล้วค่ะเด็กที่หนูคัดมาเนี่ย
เป๊ะ
เป๊ะมาก
รู้มาทำการบ้านมาด้วย
ใช่ข้อนี้คนนี้รู้เดี๋ยวข้อต่อไปคนนี้ค่ะแล้วข้อที่3คนนี้แล้วข้อที่4คนนี้ค่ะ
คือจะเก็บคะแนนอย่างนี้แล้วก็ชนะขาดเลย
ถ้าขาดเลยค่ะ
โอ้โหเอิร์ธครับ
ครับผม
เก็บมาได้แค่10คะแนนเอง
ครับไอ้10 คะแนนนะมีผมอยู่นะ1
แค่ข้อแรกของเราครับแต่ว่ามีคะแนนนะครับตอนนี้สีน้ำเงิน21คะแนนสีแดงครับ10คะแนน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับพาไปสนุกกันต่อแต่คราวนี้ขอกลับมาที่นี่ครับประเทศไทยสักครู่เดียวครับ
ช่วงหน้าไปตะลุยกันต่อกับประเทศไทย จะพาไปดูสะพานที่มีแต่คนร้องไห้ ห้ามพลาดครับ